แมวหมาอิ่มแล้วสบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุคนมาเลย แมวก็อิ่มหมาก็อิ่มเหลือคนได้บัดคนที่กินหมักโม่คนน่ะบ่ได้กินปลา
ไปดีจ้าปะลุง
มาพรมา น้องพรนะ
มาพี่น้อง
สวัสดีลุงป้านะ
ยังบ่ทันอาบน้ำง่ายอะเนาะของเสียไปขน ไม้ขนตอกเอง นี่พาเครื่องรถ ซื้อหมักโมมาผ่า
แดง
แดงโอ้ ผ่ารถ เห็ดเออ เออใครอยากกระยิบกินรถไปนั่งไหมพร นั่งกินรถเอาออกนะเออ พายลุงพงแน่
ไปแล้วเรือไปแล้ว
พอเอาไว้ให้เล่าเข่งนั่นนะ เออเอาไว้ให้เล่าเข่งนะเออ
กิน
ใบตองหรอนะทองใบตองปูก็ได้ กินรถหวานหวานได้ เออสิเอาผ้าในอารมณ์มาพรผลให้เนาะ ผ้านำสิให้ดอกขาผลนะ ข้าวต้มขนมเนาะ หวานมีแห้งในพรเลย ลุงพงมาเด้อลุงพงมากินหมักโม่ลุงพง เรามากินนั้นเรากินข้าวอิ่มเลย เราเห็นปลาทู ง่ายเนาะของกินแล้วเนาะ ไม่ได้ยากเรากินนะ ไม่ต้องได้ห้องมันจังคัก ผ่ารถ
พันไม้พันไหล ผ้าต้องพ้นเข่าหัวมีด
บริพันธ์ไม้ได้นี่ซอยซีนซอยไข่ซอยผักซอยหมี่เนาะ มีดนี่ไปสิไปพานไม้
ผู้ใดพ้นเป็นเฮาบ่พ้นให้
ผลอยู่เพื่อนกับผลอยู่เมียนผลอยู่เนาะทอง
พ้นก็พ้นบ่อยากเข้า
ค่อยนี่ผล บเข้าและใส่งานหลายมือเลยเนาะ ค่อยและ เป็นคนผลนะ
มีดของเฮาปาดแล้วเฮาบ่ลด
สวัสดีพี่น้อง
เออ <laughs> จำน้องพรยังหูจักเนี่ย เอาอีกนะแม่ลุงพงกันเลย เอาอีกแม่เลยแล้วหมดละเออ กินเราไปเลยพี่น้องเนอะเรากินข้าวแล้วแล้วก็ คน ฮะ พังแมว
มันพัง
แล้วขุด
แมวเราตายเนาะ
จากโลกย้อนไก่
ยังก็พร
จากโลกย้อนไก่
พังเลยบ่ลุงพง
ยังเรา ขุดขุม
จะคุณมันจะเอิญมาแล้วก็มาเลย
เราก็อยากเดี๋ยวเอาไว้แล้วในท้อง ให้มาพรน้ำนะ เด้ให้มาพรอีกเปียงหนึ่งกระบาบมันเออพอ กิโลดพอเลย เออ เดี๋ยวไปเบิ่งแล้วฟังแมว
กินหลายก็บ่ดีหมากโม
เออมันสิหลายไปทั้งได้ซ้ำนี่หนึ่งสองสามเปียงพอดีหายนะอยากกินน้ำเนาะมีแห้งกินเลย ฮ้อนๆมันอากาศฮ้อนมันก็หายน้ำได้ เฮาเลยอยากกินน้ำคงกินบ่อยากพอพิลึกเนาะพร เมื่อยมันแดดมันฮ้อนแบบนี้ อากาศเริ่มฮ้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้ออากาศก็เริ่มฮ้อนแล้ว
มันก็ตัวน้องเหมือนกัน
โอ้ยใช่เลยกูสิโตนน้องอาบน้ำห้วย ใส่ก็มาใส่
เด้แมวเราตายนะ ไปเบิ่งแล้วพังแมวก่อนพี่น้อง เบิ่งลุงพงพังหมอพังแมว แต่อีต้นมันเนาะลุงพงเนาะ กระดูกหักหลายท่อนบ่ ไก่ได้จ้ะ ไปทางไหนละไก่นะ เลิกแล้วว่าขุดนะ ตามขุดอีก อันยันอันนั้นขวดอันนี้ขวดกินมันสิขึ้นมาได้ แมวเราตายพี่น้องเอ้ยไก่ส้มมัน แขนหัก อันอะไรก็กระดูกข้างหักเนาะ ลุงพงเลยขุดพังบัดนี้ เราสิขุดพังมัน แล้วอีต้นมัน ไม่ยังอ่ะนะ โอเคแล้วลุงพงเอาลงรถบัดนี้
ถึงนี้แล้ว
เออเอา เกิดใหม่ ได้เข่ายังกันฮะ เข่าใส่มันบ่
เข้ามาให้มัน
ฮะ
เข้ามาให้มันเลย
พังใส่เข่าน้ำ
เออเอา
เออเราเอาใส่เข่าให้มันนำเลยพี่น้อง
เราก็มันเคยกินข้าว
โอ้ยเนาะ ตายเนาะ ไก่ได้จ้ะ
ไก่ยังบ่ตายไก่เงาอยู่ไก่
นาน มันคือตีกันลุงพงมันหิวมันญาติของกินกันบ่หรือว่าในใด
เงาเขา แล้วมันเล็กเงิน ช้ำมันเลย ไก่ช้ำแมว
ฮะ
ไก่ช้ำแมว
เอาแล้วไก่เซิงแมวแล้วบัดนี้
เออ
เลี้ยงมันนะตัวเดียวนึงก็เลี้ยง หาอันโตแม่มาให้มันอีกหนึ่งโต
หายมาต้มหู
ซื้อโตแม่อีกให้มันอีกหนึ่งโตเฮ้ย
เออ
มาแม่อันไก่แม่นั่น มันจังได้แพร่ลูกให้เจ้าเลี้ยง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ได้ดินในตีนนั่นเนี่ย พังมันซะ เออเด้ เลิกอยู่ดอกเนาะ
โอ้
มันมีหยังมากวดตรงนี้ พังมันแล้วแล้วก็แล้วพี่น้องให้เราอ่ะ ไก่หาอยากเซิงแมวน่ะเนาะ
เออ
เออเลยตีกันบัดนี้บ่
เออแม่ต้มหู
แมวตบหู
เออ
โอ้ในนั้นก็มีเนาะลุงพง
ก็ตายเนี่ย โอ้ตะคอกก็ไม่ได้เลย
ไก่ก็รอดตาย อะไรติ
เออ
ป้าตะ คั่วโลดเลย
ก็มันจะตาย
เฮ้ยเดี๋ยวไปมันตายก่อนมันบ่แซ่บ
เออ
เขาบ่อยากฆ่าเนาะลุงพงเนาะเลี้ยงมันแหละเนาะ
เออ
แพงมันเนาะ พังเรียบร้อยแล้วพี่น้องเราก็ แมวก็ตาย ไก่ก็สิตายแล้วนะ มันตีกัน ค่อยว่ามันตีกันผมมันหิวบ่หรือว่าไอ้มันอยากกินไก่บ่แมวน่ะ มันหยอกกัน ของนั้นมันก็มีเนาะลุงพงเนาะ เอาไว้ในไหนน่ะจะหน่อยแมวมันจะคุกคุกใส่ข้าวมันกินอย่างนี้เด็ก มันก็ยังกินอยู่นี่เด็กนี่ ฮอดคำพอเลยเนาะลุงพงเนาะ แมวน่ะเนาะ
ทำหมดแล้ว
เอาทางนี้ก็ยังนั่งกินหมักโมต่อเด้อเราฟังเราเอาเข่าใส่ให้มันนำ
เออ
อย่ามันหิวเนาะ
มาก็คือกัน
มาก็เอาเข่าใส่บ่ คันมันตายหาได เวลาพังมันหาได
เกิดทางหน้ามันต้องมีบุญคุณ
เออนั่นบ่ เอาเข่าใส่ให้มันนำเรา ปั่นหนึ่ง
ตัวนั้นละหากิน นกก็ได้
นี่ เออมันเก่งได้มันตีกับกันกับหมดไก่ไก่โซ่แล้วไก่ก็สิตายแล้วว่ะ มันสิเชิง
บ่ตาย
บ่ตายบ่ไก่นะ
ตายกะ ก็ ไก่มันต้มได้
ลุงพงว่าสิตายแล้วไก่กะลุงพงว่า
อย่าไปคิด
มันออกมาจากคอกยังบ่ได้มึงหวานเขาให้มันกินอยู่บ่
มันบ่ออก
มันย่านแมว แมวฟาดหูมันว่าสิ <laughs> แมวตบหูมันมันอยากเซิงแมวเราอ่ะ
เตะอันที่
บ่ <laughs> แมวกับไก่สิเซิง
ตีกัน
แมว
กันเราอ่ะ
แมวชักแล้วเนาะยาคุม
ซักยาคุมแล้วมันบ่ออกนอกลูก อันน่ะพอวันมาซักให้หันเด้มือน่ะฮะ หมดแล้วบ่ท้องมาเด้ ล้างมีดมาไปล้างมือไป เอาไปให้เราไป
มันเอาอีกบ่สิใส่
พ่อบ่พอเอาอีกบ่พอ เอาไปให้เราซะ
พอแล้ว
อิ่มบ่ เข่าก็อิ่มและเข่าก็
เออกิน
ข้าวเพลนเรียบร้อยเนาะ มื้อละคาบกินข้าวพี่น้องอากาศก็เริ่มร้อนเลยร้อนร้อนเนาะปอนเนาะ เผาถ่านนี่แห้งร้อนเนาะคันมันยามร้อนคันยามหนาวใครแน่เนาะเขาเตาถ่าน
ตอนเช้าพุ่นหนาวเทนาวา
ตอนเช้านั้นโอ้อากาศหนาวเขาถ่านได้อยู่ ยามนี่นี่ป้าโต เผาตัวเองกันที่เนาะ
ให้แน่มันเตา ของบ่เสียงมันตื้นเตาของ
ลีนบ่อยู่ในเสือนะบ่
เออ
เราไปตัดไม้ไปแบกไม้พี่น้องคันเราสิอาบน้ำก็มันยังบ่ทันแล้วเวียกเลยเรื่องของเรื่องอะค่ำมาพุ่นแล้วจังอาบน้ำแล้วจังนอนเนาะพอเนาะ ค่ำมาแล้วก็อาบน้ำอาบในแล้วก็นอนน้องพรกับพี่น้องบ่แม่นว่าเราบ่อาบน้ำได้ฮะ
พ่นให้แล้วมี พ่นให้แล้วว่า อย่าไปพันหันพันหนี
แม่นละว่าพร แล้วก็มันก็นั่น บ่แม่นว่าเรานั่น เราอาบน้ำเด้อพี่น้องเด้อค่ำมาแล้วจังอาบน้ำน้องพรนั่น
เช้ามาเวียก
ตอนเช้าอะไรเราไปแบกไม้ตัดไม้แล้วมันมีลีนนั่นลีนรถอะไรเนาะเขาไปใส่จากตัดไม้เนาะ เราเลยบ่ได้อาบน้ำเพราะว่ามันยังบ่แล้วเวียกแล้วเวียกอาบน้ำอันรอบค่ำรอบเดียวเนาะ อาบน้ำแล้วก็นอนเลยฮะ
บ่แม่นอาบอยู่เทิง วังสมากินข้าวผู้อาบน้ำน้ำใสใส
บ่ มีน้ำบ่พุ่นน่ะ
ในพลานหินนะบ่จ๊ะ
อยู่บ่ เนี่ย
น้ำในพะลานหินน่ะบ่
พลานหิน
เออ
ใสบนก้อนไม้
เอออาบอยู่หั่นเลยพวกตัวก็
เออตักขึ้นมาอาบเอา
มีแห้งยาวๆเนาะเย็นเนาะ
เออน้ำมันเย็น
น้ำก็ไปบัดนี้ปลาท้องไปเมื่อก่อนพอเลย
เลย
เมื่อกันพี่น้องบัดนี้ฮะมันแดดมันร้อนแห้งสิเมื่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนเด้อคลิปนี้กับพี่น้อง พบกันคลิปใหม่เด้อจ้า